สวัสดีครับ สวัสดีพี่โปเต้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่โปเต้เองครับจากเพจต้องขายบ้านหลังนี้ให้ได้นะครับ
ใช่ครับวันนี้พี่โปเต้มาให้เกียรติเป็นเขาเรียกว่า collab กับเพจสมองอสังหานะครับเพราะเราเป็นเพื่อนกันนะครับแล้วก็ทำโครงการร่วมกันด้วย
โอเค
วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาดูว่า วิธีการ ออกแบบบ้านให้เต็มประสิทธิภาพเป็นยังไง ก็ให้เครดิตกับพี่โปเต้ก่อนเลยว่าพี่โปเต้เนี่ยเขาเป็นคนออกแบบหมดเลย
โอเค
แล้วผมรู้สึกทึ่งมากที่แบบว่าข้างหน้าเนี่ยมันเป็น2นอนแต่ข้างหลังเนี่ยตอนแรกเราก็จะสร้าง2นอนแล้วอยู่ๆมันเป็นแบบนี้ได้ยังไง
อืม เป็นสามนอนไปได้ยังไงนะครับ
พี่โบเต้
โอเคครับ
พาทัวร์แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตสลับกล้องเลย
โอเค
ดีไหม
ได้
ปึ๊บ
อันดับแรกนะครับแนะนำตัวเองสั้นๆผมโปเต้จากเพจต้องขายบ้านหลังนี้ให้ได้นะครับเป็น
ยืมโทรศัพท์โปเต้ด้วยนะครับเดี๋ยวไม่เป็นไร
ฮะ
โทษทีขอโทรศัพท์โปเต้หน่อยครับ โทษที
<laughs> เป็นหุ้นส่วนนะครับในโครงการกิจสุขเสริมทรัพย์นะครับจังหวัดระยองนะครับกับพี่มินนะครับเจ้าของเพจสมองอสังหานะครับ เดี๋ยว ก่อนจะลงรายละเอียดเนี่ยเราอธิบายตรงนี้แล้วเข้าบ้านเลยดีกว่าร้อนมากเลยนะครับ
กดล็อกให้หน่อย
ปลดล็อกให้หน่อย
ใช่จะแชร์ไปหน้าเพจโปเต้ครับ
อ๋อ
เรา collab กันเราต้องอาศัยกันนิดนึง
ทำยังไง
ไม่เป็นไรครับ
ตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับก็คือที่จอดรถนะครับซึ่งมีขนาดนะครับถึง4เมตรนะครับกว้าง4เมตรแล้วก็ลึกถึง6เมตรนะครับก็สามารถจอดรถกระบะได้คันหนึ่งนะครับเต็มมอไซค์จอดได้อีก2คันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เราเข้าบ้านกันก่อนดีกว่าร้อนมากเลย
เข้าบ้านไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตแชร์ ไปที่ story ของเพจ แชร์ไปยังเพจเนาะ
ครับเชิญครับ การจัดสรรพื้นที่นะครับที่มีอยู่อย่างจำกัดว่าเฮ้ยจะทำยังไงให้ได้ประโยชน์แล้วก็ฟังก์ชันใช้สอยสูงที่สุดนะครับต้องได้ทั้งในเรื่องของประโยชน์ใช้สอยแล้วก็อารมณ์ความรู้สึกด้วยนะครับทั้งสองอย่างต้องประกอบกันก็จะทำให้ product ของเราขายดีสำหรับเพื่อนๆสมองอสังหาผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเริ่มทำรีโนเวทบ้านอะไรกันบ้างแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้จะมาแบ่งปันมุมมองของว่าเฮ้ยแล้วถ้าสร้างมันมาจากพื้นดินที่ว่างเปล่าเลยเนี่ยมีแนวคิดยังไงบ้างนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับที่เราจะสรุปเป็นหลักการเดี๋ยวเราให้ดูก่อนว่าเราออกแบบมาเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้พอเข้ามาอยู่ตรงนี้เรามี living นะครับในการออกแบบเนี่ย
Living ก็คือนี่เลยนะฮะ
อันดับแรกเราก็ต้องมีจินตนาการก่อนว่าเฮ้ยอยากจะให้ผู้อยู่อาศัยเนี่ยได้รับความรู้สึกแบบไหนความรู้สึกของเราก็คือหลังจากเข้ามาปุ๊บนี่เราเห็นภาพนะครับก็จะมีโซฟาอยู่ตรงนี้
ครับ
นะครับแล้วก็ นั่งตรงนี้นะครับแล้วผนังก็จะเป็น
ขนมมีด้วยนะฮะ
<laughs> ผนังก็จะติดทีวีไว้นั่งดู Netflix นะครับดูอะไรก็ได้นะครับ
ใช่แล้วก็มองไปดู
มองไปก็จะเห็นวิวซึ่งเป็นวิวสีเขียวนะครับ
ใช่ครับ
ของทุ่งนานะครับแล้วก็เพื่อนบ้านนะครับ
ใช่ครับ
ทีนี้ อันดับแรกเพื่อนๆต้องเห็นตรงนี้ก่อนเนาะว่าแนวคิดในการออกแบบลำดับที่1เลยก็คือ หน้าต่างเยอะไม่ใช่เรื่องดีเสมอไป
ไม่ใช่เรื่องดีเสมอไป
นะครับเพื่อนๆลองดูสิครับสมมติคุณเข้า
ครับ
living มาตรงนี้คุณเพื่อนๆบางคนอยากให้บ้านโปร่งใช่ไหมครับสมมติว่าคุณใส่หน้าต่างบานใหญ่ๆลงไปตรงนี้อีก
อ่า
เพื่อนๆจะวางทีวีตรงไหนครับ
ไม่มีที่วาง
<laughs> นะครับเพราะฉะนั้นในรูปแบบของการที่จะออกแบบพื้นที่ใช้สอยนะครับผมว่าเราต้องคำนึงถึงจุดวางเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะครับเช่นตรงนี้สมมุติว่าอยากให้บ้านโปร่งมันไม่มีสองทางเลือกคือทึบไปเลยนะครับ
ประมาณนี้โอเคครับ
อ๋อไม่งั้นเสียงดังไป
ใช่ใช่ครับมา
โอเคให้มันทึบไปเลยเพื่อให้เป็นพื้นที่ built in นะครับวางทีวีเพราะตรงนี้ก็มีกระจกบานใหญ่อยู่แล้ว
บานใหญ่จริงๆนี่โหใหญ่มากพอ
นะครับ หรือนะครับถ้าอยากจะมีหน้าต่างเดี๋ยวนี้เขานิยมใช้หน้าต่างแบบนี้ครับก็คือหน้าต่างบานยาว 1 2เราจะได้มีพื้นที่
อ๋อบานยาวเป็นอย่างนี้ ตื้อนะครับ
ตรงนี้นะ 1 2 นะครับแล้วตรงกลางก็เป็นผนังทึบเพื่อเอาไว้วางทีวีเฟอร์นิเจอร์นั่นเองนี่ก็คือเป็นสิ่งที่เขานิยมกันในช่วงนี้นะครับ
ใช่แล้วก็ตรงนี้ สอง
ผนังเป็นพื้นที่ใช้สอยตัวหนึ่งที่มีความน่าสนใจเหมือนกันถัดจากห้องรับแขกนะครับตรงนี้ก็
ไปห้องไหนต่อก่อน master ไหมหรือ
ไป ห้องนอน master ก่อนนะครับ
master bedroom ก่อนเลย
ห้องนอนเนี่ยปกติถามว่าต้องมีขนาดประมาณเท่าไหร่นะครับโดย basic นะครับ สเกลที่ใช้กันคือขั้นต่ำก็คือต้องกว้างนะครับ 2.7 ทำไมต้องเป็น 2.7 นะครับมันมาจากเหตุผลที่ว่าถ้าเกิดว่าห้องนอนเราอยากให้นอนได้2คนเนี่ยมันก็ต้องใส่เตียง5ฟุต
5 ฟุต
5ฟุตคือนอนได้2คนถูกไหมครับ
ใช่ครับ
5ฟุตคือ3 55คือ 1.5 เมตร
หัวใหญ่ลมโกโล
โอ้ลมโกกมากนะตรงนี้เป็นทิศใต้ด้วยนะครับ
มา ใช่
1.5 เมตรเนี่ยคำถามคือแล้ววางเตียงอย่างเดียวได้ไหม
อืม
เพื่อนๆลองนึกภาพก้าวลงจากเตียงนอนนะครับเพื่อนๆจะเอาขาลงทางไหนไม่งั้นถ้าเพื่อนๆไม่มีทางเดินข้างเตียงเพื่อนๆจะต้องกระดึบมาลงปลายเตียง
ครับ อืม
ซึ่งอาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่
ไม่สะดวกเท่าไหร่
เพราะฉะนั้น
ลงท่ายากเกินไป
ถ้ายากโดยฉะนั้นโดยเฉพาะข้างเตียงก็เลยจะต้องมีทางเดินนะครับประมาณ60เซน
<laughs> ครับ
ถ้ามี60เซนซ้าย60เซนขวาลงซ้ายก็ได้ลงขวาก็ได้60คูณ60นะครับ120เซนบวก
ที่พี่โปเต้บอก human skill อะไรนะ human scale อ่า
human scale ลงจากตรงกลางเตียง5ฟุตอีก150เซนมันก็เลยออกมาเป็น 2.7 นะครับ 2.7 เมตร
เป๊ะเป๊ะ
คือขั้นต่ำที่จะทำให้ห้องนอนมันสวยนะครับ
ครับ อืม
เราก็ใช้ความรู้เรื่องของ เฟอร์นิเจอร์สเกลรวมกับ Human Scale เนี่ยมารวมกันเพื่อใช้ในการออกแบบ
จ้ะ สุดยอด
และห้องนอนตรงนี้นะครับฝั่งนี้ถึงตรงนี้นะ
อืม
ถ้าจำไม่ผิดก็3เมตรพอดีเลยอันนี้ให้เผื่อไว้ด้วยคือลงซ้ายลงขวาวางตู้ได้ด้วยนะครับแล้วก็ฝั่งนู้นนะครับกดไป4เมตรไปเลย
4 เมตรไปเลย
4เมตรไปเลยเพราะว่าห้องนี้เราจะต้องให้ใหญ่กว่าห้องนอนปกติเพราะมันเป็น
ดูเลย
Master Bedroom เป็นห้องนอนของเจ้าของบ้านนั่นเองนะครับ
อืม อ่า
ห้องนอนของเจ้าของบ้านในปัจจุบันเนี่ยเป็นที่นิยมมากนะครับว่าจะมีห้องน้ำอยู่ภายใน
ห้องน้ำอยู่ภายในซึ่งเป็นตรงนี้นะครับ
เป็นห้องน้ำในตัวนะครับ
เมื่อกี้คุณคาโทนี่
ครับ
คือ ไม่รู้มาจากเพจไหนนะฮะจากสองคนเลย
สวัสดีครับ
แล้วก็พี่คุณไม้ด้วยนะครับเขาบอกว่าที่ไหนคะ
ครับ ที่ไหนครับ บอกได้ไหม
ได้ค่ะ
<laughs> ที่ระยองครับตำบล
ระยองครับผม
แม่น้ำคู้อำเภอปลวกแดงนะครับ
ใช่แล้วครับ
พอคุณเข้ามาในห้องน้ำเนี่ย
มีเพื่อนด้วยมีเพื่อนด้วยมีเพื่อน
เข้ามาห้องน้ำ มีเพื่อนด้วย
อยู่ข้างหลัง
นี่ก็คือ
มัสคอตของเราเองครับ
มาสคอตนะครับ โชว์สเกลให้ดูนะครับ ปกติห้องน้ำเนี่ยจะมี layout ที่เป็นที่นิยมอยู่ 2 แบบใหญ่ๆสำหรับมือใหม่นะ จริงๆ ถ้ามือเก่ามีเป็น 10 เป็นร้อยแบบเลย
ได้
แต่สำหรับมือใหม่ห้องน้ำจะมีอยู่ 2 แบบใหญ่ๆก็คือห้องน้ำสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด 2 เมตรคูณ 2 เมตรนะครับ กับห้องน้ำอีกแบบหนึ่งคือห้องน้ำทรงยาว ซึ่งจะแบ่งพื้นที่ใช้สอยเป็น 3 ส่วนด้วยกันก็คือ 1 ล็อกนะครับ ขนาด 80 เซน
ล็อกคืออย่างนี้ 80 เซน
80 เซนเอาไว้นั่งชักโครก
นั่งชักโครกนะ
ปกติมันจะเริ่มจากอ่างล้างหน้าก่อน 80 เซน
อ่างล้างหน้าก่อนตรงนี้นะครับ
นะครับ
อันนี้คืออ่างล้างหน้า
ชักโครกอีก 80 เซน
ตรงนี้ชักโครก80 เซน
และส่วนอาบน้ำอีก 80 เซน
อาบน้ำ80 เซน
หรือพูดง่ายๆก็คือ 2.4 เอ้ย8 3 24 2.4 เมตร
ครับ
นะครับ แล้วก็ระยะที่นั่งและสบายเนี่ยเขาบอกว่าสมมติคนเรานั่งเนี่ยมันควรจะยื่นมือแล้วไม่ถึงผนังไม่ชนหรือแบบถึงก็ถึงพอดีนะครับ
ไม่ถึงผนังนี่เราไม่ถึงจริงนะ
ซึ่งระยะตรงนี้พอเอามนุษย์ส่วนใหญ่มาหาค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามันอยู่ที่ 1.5 เมตร
1.5 เมตร
นะครับ ถ้าเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือ2คูณ2แต่ถ้าเป็นทรงยาวก็คือ 1.5 คูณด้วย 2.4 ก็จะทำได้แบบห้องน้ำที่แบบสเกลมาตรฐาน
ครับ
แล้วก็ใช้งานสะดวก
แล้วความสูงอะครับพี่โบเต้
ความสูงจริงๆแล้วถ้าเป็นบ้านในเมืองนะครับ ห้องถ้าฝ้าในห้องนอนทั่วไปเนี่ยปกติ 2.7
2.7 โหสูงเลยนะ
2.7 2.8 พอ
ครับ
แต่ถ้าเพื่อนๆทำบ้านชั้นเดียวแบบพวกผม บ้านชั้นเดียวจะมีปัญหาเรื่องนึงครับ ก็คือ มันร้อน
ร้อน
โดยเฉพาะบ้านต่างจังหวัดมันร้อนมาก
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าทำบ้านชั้นเดียว ขั้นต่ำเลยนะเพื่อนๆ แนะนำว่าอย่าต่ำกว่า 3 เมตร
ต่ำกว่า3 เมตร
เพดานบ้านชั้นเดียวอย่าต่ำกว่า 3 เมตร เพื่อนๆอย่าไปเสียดาย เพราะว่าเพื่อนๆลองคำนึงถึงผู้อยู่อาศัยนะครับถ้าเขาอยู่แล้วมันร้อนกลางวันนอนไม่ได้เลยเนี่ย
ครับ งานเข้าเลย
โอ้วันหยุดพักผ่อนเขาแทนที่จะเป็นวันที่มีความสุข แล้วเพื่อนๆแบบเปลืองอิฐไม่กี่ก้อนเนี่ย ผมว่ามันน่าจะให้ตรงนี้กับผู้อยู่อาศัยมากกว่านะครับ
เมื่อกี้มาถึงห้องน้ำนิดนึงพี่โบเต้
ครับ
แล้วมันจะต้องมีเขาเรียกความต่างระดับไหมเวลาอาบน้ำนะครับใน3ส่วนที่เมื่อกี้บอกโซนอ่างล้างหน้า
อ่า
โซนนั่งชักโครกแล้วก็โซนอาบน้ำอะครับ
อืม โดยทั่วไปเนี่ยพื้นห้องน้ำอ่ะมันจะต้องมี slope เล็กๆอยู่แล้วนะครับเพื่อให้น้ำ
slope เล็กๆก็คือนี้ใช่ไหม
เนี่ยมีการไหลลงนะครับ แต่ว่าถ้าจะทำให้ มีความชัดเจนก็คือแยกส่วนเปียกส่วนแห้ง เพื่อนๆก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยแยกส่วนเปียกส่วนแห้งมันเปลืองนะ จะแยกยังไงล่ะ กั้นกระจกเหรอก่อบล็อกเหรอ หรือเป็นผ้าม่านไหม วิธีที่กลางๆก็แล้วกันสำหรับบ้านมือหนึ่งเนาะก็คือ ทำต่างระดับไว้สัก5เซนก็คือพื้นที่เป็นอ่างล้างหน้ากับชักโครกเนี่ยก็ drop จากพื้นห้องน้ำพื้นปกติสัก10เซนน้ำจะได้ไม่กระเด็นออกไปห้องนอนนะครับ
อ๋อครับ
ส่วนในส่วนที่เป็นเขาเรียกไงนะส่วนเปียกก็ drop ลงไปอีกสัก5เซน
อ๋อดอกไป5 เซนพอนะครับ
ส่วนคือที่ drop ไว้5เซนเนี่ยถ้าเป็นบ้านมือหนึ่งอ่ะเราไม่จำเป็นจะต้อง กั้นอะไรก็ได้เพราะว่าบางทีเราก็ต้องเว้นที่ไว้ให้ลูกค้าเนี่ยใส่จินตนาการของตัวเองบ้าง
อ่า
ไม่ใช่ทุกคนชอบกระจกไม่ใช่ทุกคนชอบบล็อกแล้วก็ไม่ใช่ทุกคนชอบผ้าม่าน
ครับ
นะครับ หนึ่งก็คือจะเว้นไว้ให้ลูกค้าทำเองก็ได้หรือ2ถามลูกค้าแล้วส่งมอบเป็นของแถมก็ได้ก็จะมีความ
ก็ได้
customize
สุดยอด
มากกว่านะครับ
อ่ะเยี่ยมเลยนะครับเดี๋ยวพี่โบเต้พาไปดูในห้องต่อไป
ย้อนจริงๆ
มีเพื่อนๆเข้ามานะครับหลายคนเลยนะครับสวัสดีเพื่อนๆด้วยดร.กิต
<laughs> สวัสดีครับ สนุกมากๆเลยนะครับ
คุณจิรพงษ์ ทิมทองนะครับ
ทีนี้พอออกจากห้องนอนมาเสร็จปุ๊บนะครับเพื่อนๆอยากเห็นอะไรอันนี้ผมไม่ทราบเนาะแต่ว่าในห้องนี้เราออกแบบไว้ว่าเปิดห้องนอนออกมาปุ๊บ
ปุ๊บ
คุณจะได้พบกับ ห้องทานอาหาร
เราจินตนาการว่าตรงนั้นคือห้องทานอาหาร
แต่ให้เห็นถังสีฟ้านะครับให้สมมุติว่าเป็นโต๊ะกินข้าวสำหรับครอบครัวนะครับเราก็เดินผ่านตรงนี้มานะครับแล้วก็
กินข้าว ใช่ ปึ๊บ
นั่งกินข้าวกับในครอบครัวนะครับนี่ก็นั่งอย่างนี้นะครับเมื่อกี้กับชวนพี่มินลองมาลองนั่งแล้วด้วยนะครับ โต๊ะกินข้าวนะครับมาตรฐานเนี่ยก็จะมีขนาดต่ำสุดนะถ้าไม่ใช่โต๊ะสี่เหลี่ยมจัตุรัสซึ่งนั่งได้แบบคนเดียวนะถ้าเป็นโต๊ะผืนผ้าเนี่ย สเกลมันก็จะอยู่ประมาณ 1.2 เมตร
1.2 เมตรเท่านั้นเอง
1.2 ถึง 1.5 แล้วแต่เราจะเลือกโต๊ะใหญ่โต๊ะเล็กนะครับ
ครับ
ซึ่งเราก็ออกแบบมาเป็นอย่างดีว่าถ้าเอาโต๊ะ 1.2 1.5 เนี่ยชิดผนังเนี่ยเฮ้ย มันไม่ขวางประตู
มันไม่ขวางประตูด้วย
เพราะงั้นเลวร้ายสุดก็คือโต๊ะนี้จะต้องนั่งได้4คนฝั่งนี้2คนนะครับแล้วก็
ตรงนี้ 2 คนตรงนี้ 2 คน
ฝั่งนี้ 2คนเป็นต้นแบบนี้
สวัสดีคุณหญิงแอ้สุระสุภาสินีและคุณเจี๊ยบ
อ้าวสวัสดีพี่เจี๊ยบพี่แอน เมื่อนี่ยังอยู่จังหวัดไหนกันเนี่ยกลับบ้านหรือยังที่ไปไหว้พระเมื่อกี้ไง
อ๋อเมื่อกี้
นะครับ นี่ก็คือแนวคิดว่าเอ๊ะแล้วลิฟไอห้องกินข้าวเนี่ยวางยังไงดีนะครับแล้วก็ความกว้างโต๊ะกินข้าวส่วนใหญ่ก็ประมาณ90เซน
ครับ
นะครับ90เซนนะครับแล้วก็เผื่อที่นั่งเก้าอี้สักประมาณ1เมตรหรือว่า60เซนเนี่ยก็กำลังดีทั้งหมดทั้งมวลก็ถูกจัดสรรมาให้แบบคือเวลาใช้สอยต้องนึกภาพเวลาคนเดินมันจะเดินชนไหมเดินอะไรไหม
อ่า ครับ
นะครับแบบนี้ และทีนี้ก็จะมาสู่ส่วนของห้องนอนนะครับซึ่ง
ที่มันมี 3ห้องนอนได้ยังไงโอ้โห
มี3 ห้องนอนได้ยังไงนะครับคือเราก็ใช้หลักการ human scale เหมือนเดิมครับมาคำนวณว่าเอ๊ะมันเพียงพอไหมที่จะเป็นห้องนอนอันดับแรกก่อนสังเกตนี่ประตูห้องนอน1ห้องนอน2 แล้วก็ห้องนอน3 มีบางคนบอกว่าเฮ้ยประตูห้องนอนชนกันนะครับตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว
Human Scale ครับ นี่เลย ไม่ดี
ไม่ดีเพราะว่าเขาบอกคนที่อยู่มันจะทะเลาะกัน
อ่า
จริงหรือเปล่าคำตอบในทางวิทยาศาสตร์คือจริง
จริง
นะครับเพราะส่วนประตูเป็นส่วนที่เก็บเสียงได้น้อยที่สุด
ใช่
แต่
แต่
งั้นคอนโดทุกคอนโดบนโลกก็ผิดฮวงจุ้ยหมด
ตรงกันเต็มแจ่มเลย
<laughs> จริงไหม ตรงกันหมดเลยแล้วตรงกันเป็น10เป็นร้อยเป็นพันห้องใน 1โครงการถามว่าอยู่ได้ยังไงจริงๆแล้วหลักการถ้าเราไม่นับความเชื่อนะที่ว่าประตูห้องชนกันแล้วมันจะทะเลาะกันจริงๆมันเป็นวิทยาศาสตร์ว่าเสียงมันทะลุกันแค่นั้นเองมันเลยนอนไม่สบาย
ครับ อ๋อครับตกใจอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นจริงๆถ้าประตู2ประตูห่างกันมากพอ จนเสียงไม่ถึงก็จบแล้ว
ครับ
โดยทั่วไปเขาบอกว่าให้ห่างกันเกิน 1.5 ก็จะ
1.5
เก็บเสียงได้ตรงตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วก็ไม่ผิดฮวงจุ้ยด้วยซึ่งตรงนี้ก็กดไป 2.5 เลยเหลือเฟือ
สุดยอด
มากๆนะครับทีนี้เข้าไปดูในห้องนอนเล็กของเรากันนะครับ
ครับ
ในห้องนอนเล็กของเราเนี่ยนะครับก็ถูกออกแบบมาตามหลักของ
ไม่เล็กนะก็ใช้ได้เลยนะ
คือคำว่าเล็กของเราเนี่ยคือเราตั้งใจให้ทุกห้องอ่ะสามารถที่จะวางเตียง5ฟุตได้เป็นอย่างน้อย
อืม
ทำไมถึงเป็นแบบนั้นครับเพราะว่าลักษณะผู้อยู่อาศัยในบริเวณเนี้ยเขาไม่ได้ซื้ออยู่กันแค่ พ่อแม่ หรือผัวเมียนะครับ
จ้ะ
คือเป็นไปได้ที่เขาจะอยู่กันแบบพ่อแม่ผัวเมียอยู่กันเป็นคู่เป็นไปได้นะครับแต่ว่าจากประสบการณ์ที่เราทำในย่านนี้
จ้ะ
ถ้าเลือกได้ลูกค้าก็อยากอยู่เป็นครอบครัวใหญ่หนาโครงการเราที่ขายไปแล้วอะแต่ละคนที่มาอยู่นะโอ้โห
อืม้
ตอนนู้นอยู่กัน3คู่ มีพ่อแม่ มีลูกเขยลูกสะใภ้แล้วก็มีเด็กอีกประมาณ 5-6 คน
มีไก่มีแมวมี
เพราะฉะนั้นเราคิดว่า
เต็มหมด
จริงๆอ่ะการที่คนอ่ะเขามีรายได้น้อยอ่ะแต่ไม่ได้หมายความว่าเขามีญาติพี่น้องที่มันน้อยใครๆก็อยากมีบ้านหนึ่งหลังที่ครอบครัวได้อยู่ด้วยกัน
อืม
อันนี้มันแล้วแต่พื้นที่นะเราไม่เถียงถ้าว่าเป็นในเมืองอ่ะส่วนใหญ่ก็อยู่กันเป็นคู่หนุ่มสาวครอบครัวเล็กๆเฮ้ยแต่นี่ไม่ใช่เว้ยนี่ต่างจังหวัด
อืม
ต่างจังหวัดคือครอบครัวใหญ่ต่างจังหวัดก็คือเราก็คิดว่าเฮ้ยเป็นไปได้ไหมว่าบ้านที่แบบตอบโจทย์เลยกดไปเลย3นอน2 น้ำ
สามนอนโอ้
อยู่ไปเลยเฉพาะนอนเนี่ย6คนสบายๆ
อืม
นะครับ
เพื่อนเข้ามา15 คนนะเยอะเลย
15 คนสวัสดีทุกคนนะครับ
อ่า 16แล้วพื้นที่โล่งๆนะครับ
แน่นอนตามหลัก Human Scale เหมือนเดิมนะครับก็คือเนี่ยเราก็วางเตียงตรงนี้
วางเตียงตรงนี้นะ
นะครับระยะจากตรงนี้ถึงปลายเตียงปกติเตียงตัวหนึ่งอ่ะเมื่อกี้บอกมี5ฟุตถูกไหมในนั่นคือความกว้างและความยาวปกติรู้ไหมเท่าไหร่ลองถามเพื่อนๆดิ
จ้ะ เท่าไหร่เท่าไหร่
ลองถามเพื่อนๆ
มีใครรู้ไหมน้องใหม่สวัสดีน้องใหม่ด้วยนะจ๊ะ มีเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้ว king size
ไม่ต้องคิงก็ได้เตียงทั่วไปอ่ะ
เตียงทั่วไปเนี่ย
ปกติยาวเท่าไหร่
มันยาวเท่าไหร่พิมพ์มาบอกได้เลย นะรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะ delay พี่โปเต้อธิบายต่อได้เลยจ้ะ
นะครับ เอาเป็นว่าก็ลองถามตัวเองดูว่าคุณสูงเท่าไหร่เพื่อนๆคุณสูงกันเท่าไหร่คนที่สูงสุดในชั้นเรียนของคุณตอนมัธยมตอนมหาวิทยาลัยหรือในที่ทำงานคุณสูงเท่าไหร่
อืม
นะครับคุณจะพบว่าส่วนใหญ่แล้วความสูงของคนไทยไม่ค่อยเกิน2เมตร และนั่นก็คือขนาดส่วนใหญ่ของเตียงที่ขายกันในประเทศไทย
ดี
นะครับเพราะฉะนั้นระยะจากผนังนี้นะครับบวกกับความยาวเตียงอีก2เมตรถึงตรงนี้
ก็ ครับ
จะทำให้เหลือพื้นที่ปลายเตียง 60 เซนพอดี
โอ้โห Human Scale เป๊ะ
เป๊ะครับวาง 5 ฟุตได้ทุกห้อง
ๆสุดยอด
นะครับและแน่นอนว่าห้องนอนใหญ่นี่ 6 ฟุตก็ยังได้ แล้วก็มีบานเลื่อนกระจก
โหนี่ลมโกรกดีมาก
โหลมอภิมหาดีมากใครได้มุมนี้เพราะว่าหน้าบ้านหันทิศใต้ด้วย
ใช่นะครับ
นะครับ
แล้วด้านหลังก็มีพื้นที่ที่จะแบบ
นี่แถมนี้ให้ด้วย แถมนี้ให้ด้วย <laughs> เกี่ยวไหมไม่รู้
ไม่เกี่ยวเลย
<laughs> ไม่เกี่ยวนะครับ
เดี๋ยวพาไปดูอีกที่หนึ่งดีกว่านะครับ
มีตรงไหนดูอีก
ห้องสุดท้ายเมื่อกี้เข้าไปยังห้องนี้ยังไม่ได้เข้า
เหมือนกัน
เหมือนกันนะเข้าไปดูสักนิดนึงนะครับ
ก็เหมือนเป็นห้องที่แบบเป็น mirror กับห้องเมื่อกี้นะครับก็ไซส์เดียวกันหมดเลยนะครับวางเตียง
ใช่ นะจ๊ะ
5 ฟุตเหลือพื้นที่เตียง 60 เซนแล้วก็มีหน้าต่าง
ครับ
1 บานนะครับ
อยากถามเรื่องความสูงพี่โบเต้ความสูง
ความสูงอะไรจ๊ะ
ของข้างบนห้องนอนนะครับ
อ๋อเมื่อกี้ตามที่เรียนให้ทราบก็คือว่าถ้าเป็นกรุงเทพเนี่ยปกติความสูงฝ้านะครับ floor to ฝ้าพื้นถึงฝ้าเนี่ยปกติเฉลี่ยจะอยู่ที่ 2.7 2.8 นะครับเมตรแต่ว่าต่างจังหวัดเนี่ยด้วยความที่พอชั้นเดียวอ่ะแดดมันลงห้องนอนตรงๆนะครับก็เลยแนะนำว่าให้เพิ่มเป็นสัก 3 เมตรเป็นอย่างต่ำนะครับนี่ก็คือสเปคที่เป็นที่นิยมกันในปัจจุบัน แล้วก็ จริงๆอ่ะตอนแรกเนี่ยตอนที่เราทำตอนแรกเนี่ยก็มีเสียงแตกหลายเสียงเนาะว่าเอ๊ะ3นอนเนี่ยสำหรับทาวน์เฮาส์มันเยอะไปไหมคนเขาไม่ได้อยากได้ขนาดนี้หรือเปล่า
ใช่
แต่เราทำฟังคือเขาบอกว่า developer คืออะไร มันไม่ได้แปลว่าคนสร้างบ้านขายนะครับ developer อ่ะคือนักพัฒนา เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรจะทำไม่ใช่แค่ว่า product ไหนขายดีก็ก๊อปมาวาง ขึ้นชื่อว่านักพัฒนาจะเป็นนักพัฒนาก็ต้องพัฒนาเราจะต้องถามตัวเองอยู่ตลอดเลยว่าในบรรดา product ที่มีอยู่ในตลาดเนี่ยเราสร้างความคุ้มค่าที่เพิ่มขึ้นด้วย budget ที่เท่าเดิมหรือใกล้เคียงเดิมให้กับลูกค้าได้หรือเปล่า
อืม
นะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าทำได้คุณก็ได้เปรียบถ้าทำได้คุณก็ขายได้แพงกว่าถ้าทำได้คุณก็ประสบความสำเร็จมากกว่าและก็นั่นคือสะพานเส้นกั้นบางๆที่จะทำให้คุณก้าวข้ามมาจากนักรีโนเวทบ้านนะครับสู่นักพัฒนาอสังหานั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็คงประมาณนี้พี่มินมีอะไรกล่าวทิ้งท้ายกับเพื่อนๆไหมครับ
อ่ะงั้นผมขอกลับหัวแล้วกันนะครับโอ้โหดีสนุกมาก ก็ ขอบคุณพี่โบเต้ด้วยนะครับแล้วก็พี่โบเต้ช่วยออกแบบนะเราก็ผ่านเขาเรียกว่าวิกฤต จนแบบมาถึงตอนนี้ได้นะครับเราก็จะได้เห็นบ้านใน เร็วๆนี้
เร็วๆนี้
ตาม คอนเซปต์กิจสุขเสริมทรัพย์นะครับ
สุขเสริมทรัพย์นะครับ
ก็ให้คนที่อยู่ในบ้านเนี่ยมีความสุขแล้วก็เสริมทรัพย์ให้มีทรัพย์เยอะๆด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นประโยชน์ยังไงเนี่ยก็อย่าลืมฝากติดตามเพจต้องขายบ้านหลังนี้ให้ได้นะครับแล้วก็เพจของผมนะครับเพจ
สมอง
อสังหา
อสังหา
นะครับสำหรับใครที่อยากจะรีโนเวทหรือว่าอยากจะมีความรู้เกี่ยวกับอสังหาแล้วก็พัฒนาโครงการเนี่ยก็พบกันใหม่ในไลฟ์หน้าๆด้วย
นะครับ
ไลฟ์ต่อๆไปแล้วกันขอบคุณพี่โปเต้ด้วยนะคร
สวัสัดีครับ
บแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดี10ท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ